เข้ามาแล้วนะครับ Hilux Revo นะ 2.4 E นะครับ ปี 2019 นะครับ ปี 2019 เกียร์แมนนวลนะครับ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์แมนนวลนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 300,000 ปลายๆนะครับ แล้วแต่คันบางคันเลขไมล์น้อยๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณ3กับ300,000ปลายๆนะครับ ไม่เกิน 419,000 นะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่หลักหมื่นเท่านั้นนะ เลขไมล์มาเร็วได้เลขไมล์2-3 หมื่นมีให้นะครับ นี่นะ นี่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหาอยู่นะครับ รถใช้งานสวยๆ หรือใช้ในหน่วยงานนะ อยากใช้จำนวนกี่คันทักเป้มาได้เลยนะครับ ที่ 0922576357 นะครับ 0922576357 นะครับ ได้รถสวยๆ ไปใช้งานแน่นอนนะครับ Hilux Revo นะครับ 2.4 ตัว E เกียร์แมนนวลนะ ปี 2019 นะครับ ราคา 300,000 กลางๆ เท่านั้น ท่านไหนสนใจรีบทักมานะครับ สวัสดีครับ